สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับวันนี้ วันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับ สาธิตการ bypass iCloud นะครับ สาธิตการ bypass iCloud ตัว iPhone เจ็ด Plus นะครับ เวอร์ชัน เวอร์ชันสิบสี่ เวอร์ชันหรือ iOS สิบสี่จุดสี่จุดสอง นะครับ การสาธิตเนี่ยเวอร์ชันนี้นะครับ สิบสี่จุดสี่จุดสอง นะครับ ดูตามที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยได้เลยนะครับเนี่ยครับ สิบสี่จุดสี่จุดสอง นะครับ จริงๆนะครับ สิบสี่จุดสี่จุดสอง เนี่ยนะครับ สามารถทำวิธีการเดียวกันได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หก พัท หรือ หก เอส พัท จนไปถึง iPhone X นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน สิบสี่จุดสี่จุดสอง นะครับ วิธีการทำก็เหมือนกันทั้งหมดนะครับ วิธีการทำก็เหมือนกันทั้งหมด เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมตั้งค่านะครับ ให้ดูตรงที่ตัวมือถือนะครับ ผมตั้งค่าให้ดูนะครับ มาดูกันว่าตัวเนี้ยนะครับกำลังติดล็อกอยู่นะครับกำลังติดล็อก iCloud อยู่นะฮะ ซึ่งวิธีการบายพาสอะนะฮะก็ไม่ยากนะครับ อ่ะนี่นะครับ เราสังเกตดูนะครับว่ามันติดล็อกอยู่นะครับ มันติดล็อกอยู่ วิธีการบายพาสเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ คลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้สอนวิธีการ jailbreak และการบายพาสไปทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนวันวันนี้นะครับ เราก็จะมาสาธิตที่เวอร์ชัน สิบสี่จุดสี่จุดสอง ให้ดูนะครับ ส่วนใครรอเวอร์ชันอื่นๆ ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะถ้าว่างแล้วจะเข้าไปอ่านนะครับ ถ้าใครอยากได้คลิปเวอร์ชันอะไรก็แจ้งเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะทำและสาธิตให้ดูนะฮะอ่ะทีนี้เรารู้แล้วครับว่าเป็นเวอร์ชันนี้นะฮะ ส่วนวิธีการ jailbreak เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะไป jailbreak นะฮะ เดี๋ยวผมจะไป jailbreak ที่ MacBook นะครับ ผมจะไป jailbreak ที่ MacBook นะครับ ซึ่งการ jailbreak ที่ MacBook เนี่ยมันมันผ่านง่ายกว่านะครับ มันผ่านง่ายกว่านะฮะ <coughs> เดี๋ยวไปที่ MacBook กันเลยนะครับอ่ะมานะครับ เราจะย้ายไปที่ MacBook นะครับ เราจะย้ายมาที่ MacBook โอเค มานะฮะ มาที่ MacBook เราก็เสียบสายได้เลยนะครับ เสียบสายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็สังเกตที่นะครับ สังเกตที่หน้าจอ MacBook นะครับ ก็จะแสดงตัวเวอร์ชันเครื่องนะครับ แสดงเวอร์ชันเครื่อง แสดงรุ่นนะครับ อ่า แสดงเวอร์ชันเครื่องแล้วก็แสดงรุ่นนะครับ พอเสียบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ โปรแกรมก็จะขึ้น Start ให้เลยนะครับ กด Start ไปครับ ตรงนี้นะครับ ให้โอเคนะครับ กดตกลงไป จากนั้นกด Next อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวเครื่อง iPhone เจ็ด ก็จะเด้งเข้าสู่หน้า Recovery Mode นะครับ ตัวเครื่องก็จะเด้งเข้าสู่หน้า Recovery Mode โอเค เมื่อเด้งเข้าสู่หน้า Recovery Mode แล้วนะครับ ตัวโปรแกรม checkra หนึ่ง เนี่ยนะครับ ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากด Start นะครับ แล้วก็กดปุ่มตามที่โปรแกรมบอกนะฮะ กด Start ไปปุ๊บ สองปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ ปุ่มลดเสียงกับปุ่ม power นะครับ แล้วก็เมื่อถึงขั้นตอนนี้ก็ปล่อยปุ่ม power นะครับ แล้วก็เหลือปุ่มนี้นะฮะ จากนั้นก็รอนะครับให้ ดี เอฟ ยู Mode Success แบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยทั้งสองปุ่มได้เลย แล้วก็รอโปรแกรมรันนะฮะ ขั้นตอนการรอโปรแกรมรันก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะฮะ อ่ะเนี่ยครับ รอโปรแกรมรันแล้ว ใช้เวลาแป๊บเดียว เป็น เป็นการทำบายพาสที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เป็นการทำบายพาสค่อนข้างที่จะง่ายนะฮะเสร็จแล้วนะครับเนี่ยถ้าขึ้น all done แบบนี้นะครับ ที่นิ้วชี้ผมชี้อยู่เนี่ยแสดงว่าเสร็จแล้วนะครับเงื่อนไขก็เหมือนเดิมนะครับ ต้องมีนะครับ เอส เอ็น แบบนี้อันเดียวนะครับ ถามว่าถ้ามี เอส เอ็น แล้วมี เอ็ม อี ไอ ดี อยู่ด้านบน เอส เอ็น เนี่ยทำได้ไหมทำได้ครับ แต่เสียเงินแพงกว่านะครับทำได้สิเสียเงินแพงกว่า แต่ตอนเนี้ยนะครับผมยังไม่มีเครื่องมาให้ลองนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะได้หาเครื่องมาลองนะฮะอันนี้นะครับขั้นตอนนี้ jailbreak เสร็จเรียบร้อยนะครับ jailbreak เสร็จเรียบร้อยแล้วถอดสายนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ Windows นะครับ กลับไปที่ Windows นะครับ ตัว Windows พี ซี นะครับ โอเคครับ เรามาอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ พี ซี แล้วนะครับ เสียบสายเข้าไปเหมือนเดิมครับนะฮะเสียบสายเข้าไปเหมือนเดิมนะตอนนี้สถานะของตัวเครื่อง iPhone เนี่ยนะครับ ก็ iPhone ตัวนี้นะฮะก็เกิดการ jailbreak เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อ jailbreak เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็จะทำการใช้โปรแกรมนะครับ ใช้โปรแกรม Bypass iCloud นะครับ ซึ่งโปรแกรม Bypass iCloud เนี่ยนะจะต้องลงทะเบียน Serial Number ของตัวเครื่อง iPhone ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ จะถึงจะทำการ Bypass ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะไป Bypass เลยนะครับเปิดโปรแกรม Bypass ขึ้นมาแล้วนะครับ เปิดโปรแกรม Bypass ขึ้นมาแล้วนะฮะหน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ละเจ้านะครับ ก็จะใช้แต่ละร้านค้าก็จะใช้โปรแกรมไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ความถนัดของร้านค้าหรือร้านค้านะครับ รับมาจากไหนนะครับ ไม่เหมือนกันสักที่นะครับ ซึ่งเรื่องราคาก็จะไม่เหมือนกันไปด้วยนะครับ แต่ละพื้นที่นะครับไม่เหมือนกันเลยนะ อยู่ใกล้บ้านอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ลองสอบถามร้านค้าใกล้บ้านดูนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับประหยัดเงินนะครับ แล้วก็รวดเร็วกว่าวิธีเมื่อก่อนมากนะครับ เมื่อก่อนนี้ต้องใช้เวลาเกือบเดือนครึ่งเดือนในการส่ง อี เอ็ม ไอ ปลดล็อกนะครับเดี๋ยวผมจะกด activate นะครับ activate เลยนะครับ กด activate ซึ่งตัวนี้ผมลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมี pop up มาว่าอ่าอะไรเนี่ยห้ามใส่ซิมหรือเปล่าไม่แน่ใจกดโอเคไปเลยนะครับ โปรแกรมก็จะเริ่มวิ่งทำงานนะครับ จะมีหลอดเขียวๆอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ เมื่อโปรแกรมวิ่งเริ่มวิ่งทำงานเนี่ยนะครับ ที่ตัว iPhone นะครับ ก็จะเกิดการหมุนหมุนหมุนนะครับ ตรงที่กลางหน้าจอนะครับเดี๋ยวรอโปรแกรมทำงานไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะวิธีการอ่ะไม่ยากเลยนะครับ แต่ละเครื่องใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีนะครับ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ยากมากนะครับ ยากมาก เราก็ใช้วิธีนี้แหละครับนะในการปลดล็อกอขออภัยครับ บางบางที่อาจจะเรียกว่าการปลดล็อกนะครับ แต่วิธีการนี้คือวิธีการบายพาสนะครับ ซึ่งการบายพาสเนี่ยมันไม่ได้ถาวรนะครับ แต่มันก็สามารถกลับมาใช้ได้ กลับมาใช้เครื่องได้นะครับ ดีกว่าเอาวางไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็ค่าปลดล็อกแพงมากนะครับ ดีกว่าเอาวางไว้เฉยๆแล้วก็ไปปลดล็อกแบบแพงๆนะครับโปรแกรมกำลังทำงานนะครับ ใช้เวลาน่าจะสักเครื่องน่าจะ สองสาม นาทีนะครับประมาณนี้นะ เสร็จแล้ว ถ้าเสร็จแล้วเครื่องก็จะเข้าสู่หน้าปกติได้นะครับ หลังจากเข้าหน้าปกติได้เนี่ยนะครับ มันก็ใช้โทรเข้าโทรออกได้เลยนะครับ โทรเข้าโทรออกได้ การแจ้งเตือนดังตามปกตินะครับ แต่ก่อนหน้านี้ย้อนไปสักเดือนสองเดือนเนี่ย แต่ละโปรแกรมเนี่ยมันมันไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับณวันนี้วันที่ถ่ายวิดีโอนะครับ ไอตัวโปรแกรมเนี่ยพัฒนามาให้ สามารถเพิ่มการแจ้งเตือนเข้าไปได้นะครับ เช่นแจ้งเตือน Facebook แจ้งเตือน ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค ถ้ามี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ ถือว่าสำเร็จแล้ว นะถือว่าสำเร็จแล้วนะก็คือสามารถ ใส่ซิมโทรเข้าโทรออกได้เลยนะครับ ใส่ซิมโทรเข้าโทรออกได้เลย เดี๋ยวผมจะสาธิตใส่ซิมให้นะครับ ใส่ซิม True นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ติดปัญหา พวกนี้นะครับ ก็ สามารถหาร้านใกล้บ้านนะครับทำได้เลยนะครับ ร้านค้าใกล้บ้านทำได้เลยนะ วิธีการไม่ยากเลยนะสัญญาณขึ้นแล้วนะครับ สัญญาณขึ้นแล้ว สังเกตที่ตัวเครื่องนะครับ สัญญาณ พอสัญญาณขึ้นเราก็ตั้งค่าตามปกติได้เลยครับ วิธีนี้นะครับ ถ้า เราไปเผลออัปเดตนะครับ มันก็จะมีปุ่มปุ่มเนี่ยครับเขาเรียก Assistive Touch นะครับ ก็ยังคงหลงเหลืออยู่นะครับ เผลอไปเผลออัปเดตแล้วข้อมูลข้างในนะครับ ยังคงอยู่ ซึ่งบางทีนะถ้าเราถ้าเราไม่ใช้การบายพาสเนี่ย มันก็จะเอาข้อมูลข้างในคืนไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้การบายพาสแบบนี้นะครับ ก็สามารถเก็บข้อมูลข้างใน ก็คือข้อมูลข้างในไม่หาย นอกจากเราไป restore มันทิ้งแล้วนะครับ นะถ้าไป restore มันทิ้งแล้วก็ ข้อมูลข้างในก็ไม่เหลือครับ ใครก็ไม่สามารถเอาข้อมูลกลับคืนมาได้นะครับ
คูดวาว
อ่า นี่ครับ ใช้งานได้ตามปกติเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เองครับ วิธีการง่ายๆนะครับ วิธีการง่ายๆ ใช้แค่นี้เอง สำหรับการ bypass iCloud เวอร์ชันนี้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนติดปัญหาอะไรเนี่ย ทำไมเข้าเกี่ยวกับไม่ได้แล้วเด้งออก อ่า เมื่อกี้เด้งออก ตอนนี้ไม่เด้งนะฮะ เด้งอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวปิดเปิดเครื่องนะครับ ปิดเปิดเครื่องคงน่าจะหายนะครับ ถอดสายออกแล้วนะครับ ตอนนี้เสร็จขั้นตอนแล้ว สามารถใช้ปกติได้เลยนะครับ ถ้าเครื่องไม่มีปัญหาอะไรนะครับ บายพาสไปก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ส่วนเครื่องนี้นะครับเพิ่งรับจากลูกค้ามานะครับ ก็เลย ถือโอกาสเอามาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ พร้อมกับทำแล้วก็สาธิตไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องมาเทสอีกทีหนึ่งก่อน ตัวเครื่องมันเหมือนร้อนๆนะครับเนี่ย ร้อนหรืออากาศละร้อนไม่รู้นะฮะ อ่า นี่มาแล้วนะฮะ ใช้งานได้ตามปกติหมดเลยนะครับ ใช้งานได้ตามปกติหมดเลย เครื่องไทยนะครับ นี่เครื่องไทยนะครับ สามสิบสองจิก โอเค ไม่เด้งแล้วครับ ปิดเปิดก็ดี ก็หาย กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ ก็ ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ทักไลน์กันมาสอบถามกันได้ครับ แล้วก็ วิธีการนี้สามารถทำร้านใกล้บ้านท่านได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปถัดไปครับ